ค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ วิก ผมให้ดูกันนะคะว่าเวลาที่เราจะใส่วิกเนาะสำหรับคนที่มีผมเหมือนพี่ปอเปิ้ลแบบนี้ค่ะเก็บให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่เราจะใส่วิก คือข้อดีของการใส่วิกก็คือว่ากรณีที่เหมือนเราไม่มีผมเนาะหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์คือแบบผมของเรามันไม่ยาวสักทีหรือว่าเราไป ทำสีผมบ่อยๆแล้วผมมันไม่ไม่สวยมันไม่มีคุณภาพเวลาเราดู เวลาเราใช้ชีวิตหรือไปไหนมาไหนมันดูไม่ค่อยมั่นใจเนาะเราก็ใส่วิกไปเลยค่ะสวย คือวิกผมอะมันมันมันใส่ มันใส่ง่ายนะ เวลาเราเราเราใช้งานอะ มันก็ ถ้าคนที่ที่ชำนาญแล้วมันก็ ใส่แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวจะใส่ตัวรุ่นนี้ให้ดูนะคะจะเป็นแบบ งาน เรียบๆแต่สวยเป็นแบบแสกข้าง งานทุกตัวของของของร้านพี่ปอเปิ้ลนะเป็นงานพรีเมียมหมดเลยนะคะเส้นไหมเนี่ยคือเหมือนผมจริงมากแล้วก็เวลาเราใส่อะเราไม่ต้องไปกังวลว่าคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบ มันดูไม่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวตัวงานนะมันมันเป็นงานที่ที่ทนเวลาเราจะใส่วิกเนาะเราก็มาปรับตะขออย่างที่บอกเลยค่ะตะขอซ้ายขวาเนาะเนี่ยมันจะมีสายแบบเนี้ยคล้ายๆสายเสื้อใน เราก็ปรับให้มันเรียบร้อย นะคะตัวคุณภาพของของเส้นผม เส้นไหมอะเนาะเป็นเป็นไหมชนิดพิเศษตัวหนังศีรษะนี่จะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงแล้วเวลาเราเราใช้งานนะมันจะมันจะทน มันจะจะเวลาเราสระไปอะไรไปมันจะมีความนิ่มนะคะรุ่นนี้จะเป็นงานแสกข้าง เทคนิคในการใช้ตัววิกผมแสกข้างยังไงให้มันดูเนียนเดี๋ยวพี่ปอเปิ้ลจะบอก คือตัววิกอะเขาก็คือวิกแหละค่ะ งานเย็บงานดัดแปลงงานเขาเรียกอะไรนะ งานทอออกมาคือมันจะให้เหมือนผมของของเราอะหมายถึงว่า เนียนเป๊ะเหมือนกับหัวของคนจริงๆอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าเราจะใส่ยังไงให้มันดูให้มันดูดีดูธรรมชาติที่สุด อันนั้นนะขึ้นอยู่กับกับตัวเราที่ที่เราจะนำเขามาเซตมามาจัดแต่งนะคะเนี่ย คือตัววิกแสกข้างมันก็จะประมาณนี้อะเนาะแต่เวลาเราใส่เราก็ดึง หวีเซตให้มันแบบเข้ากับ ใบหน้าของเรา ดึงจัดให้มันพอดีแล้วก็ไดตรงเนี้ยลงมาเลย นะคะไดลงมาแล้วมันก็จะได้ทรงที่แบบสวย